แล้วพอปี 19 ก็ได้รับเลือกเป็นผู้บังคับกองร้อยขึ้นไปเขาค้อ3 กองร้อยผมก็ตั้งชื่อเป็นกองพันพันรอ909ของเรา101แล้วมี102 103 103ก็รุ่นหลังผมรุ่นหนึ่งแต่เขาก็เสียชีวิต ไปได้ไม่กี่เดือนก็ถูกซุ่มยิงพุ่งร้อยตายเลยซุ่มยิง
ช่วงนั้นเขาค้อกำลังแรงเลยใช่ไหมครับ
กำลังแรงเขาค้อกำลังแรง ก็ไปคุ้มครองการสร้างทางตามแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านจะสร้างจากทุ่งสมอไปประมาณ10 กว่าโลไปหนองแม่นา นี่ฝ่ายผู้ก่อการร้ายเขาขัดขวางไม่ให้สร้างเขาก็มาซุ่มใช้หน่วยขนาดเล็กมาซุ่ม วางกับระเบิดซุ่มยิงซุ่มโจมตีเนี่ย แต่เราต้องคุ้มครองเพราะว่ากรมทางหลวงก็ไปสร้างเขาบอกถ้าไม่มีฐานคุ้มครองก็ไม่ทำเพราะเขาก็ตายเราก็ไปคุ้มครองทุกเช้าตอนเย็นก็กลับเข้าฐานมันก็กลางคืนก็มาดักวางกับระเบิดอะไรเงี้ยเช้าก็เราก็โดนกันขนาดเรามีเครื่อง mine detector ตรวจกับระเบิดมันก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง mine detector มาจากเวียดนาม ทหารไทยขนกลับมาเยอะ
ตอนนั้นความรู้สึกที่เข้าสู่สมรภูมิเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ตอนนั้นร้อยโทก็โสดก็ไม่รู้สึกอะไรก็ไม่กลัวเพราะว่าไม่ต้องมีห่วงอะไรแล้วยังมีจิตใจมุ่งมั่น ใช่ไหมก็เพื่อในหลวงรัชกาลที่ 9คือคนถ้าไม่กลัวตายมันก็ทำอะไรได้หมด ก็ไม่กลัวตายเพราะไม่มีห่วงตอนนั้น ก็เนี่ยไปอยู่ได้สองเดือนกว่า3 เดือนแต่วันนี้ก็ วันนั้นผมตอนบ่ายมั้งผมนั่งกินข้าวอยู่ บนฐานเนี่ยเสียงกับระเบิดต้มนะเราบอกเฮ้ยแจ้งวิทยุเช็คซิว่า ของเรา กองร้อยที่1หรือเปล่าหรือร้อยไหน101ครับ ฐานไหนวะฐาน ผู้หมวดเสวนิชครับเฮ้ย เช็คสิใครออกผู้หมวดออกเองครับลาดตระเวน เฮ้ยแล้วเป็นไงตอนนี้เหยียบกับระเบิดแล้วครับเละแล้วครับผมก็วิ่งไปคว้าปืนไป 4-5 คนวิ่งจากฐานบกร้อยไปเกือบโลไปฐานเขาแล้วก็ไปขึ้นฐานเขาก็เห็นลูกน้องเขาลงไปหามเอาปันโจไป ใส่ล่างอะนะ คือเขานำหน้าเลยลาดตระเวนพลทหารตามใน10ตามไป3 คนเขานำหน้า ตรงกอกล้วยมันวางกับระเบิด ขาไปไม่โดนขากลับเหยียบ ก็ท่อนล่างนี่เละหมด นะ ผมก็เฮ้ยเอาปันโจช้อนขึ้นมาแล้วเราก็เรียกฮอมารับ แต่เราเห็นสภาพแล้วลุ่งลิ่งหมดแล้วเราก็บอกไอ้เสียงนิดเอ้ย ไปดีกว่าอย่าอยู่เลยนะน้องไปดีกว่า อย่าอยู่เลย ปรากฏว่าฮอมารับปั๊บพอ ยกตัวขึ้นในสัก20 เมตรนักบินก็บอกผู้กองครับเรียบร้อยแล้วครับ คือไปแล้วดีเขาไปดีนะน้อง ก็ยังจำชื่อเขาได้เนี่ย เขาเป็น เหมือนกับมือขวางเราผู้หมวดเราที่ไว้ใจได้ แต่จิตใจเขาลุกรบเป็นนักรบเขากล้ากว่าเราแต่เขาก็ตายตอนนี้ไปเกิดใหม่แล้วมั้ง40 กว่าปีแล้ว40ใช่ไหม ผมไปเกิดใหม่แล้วล่ะ ร้อยตรีเสวนิชสอนโยธิน เตรียมทหารรุ่น13
แล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงต่อครับ
ก็เนี่ยปีอยู่มาปีกว่าก็ มันมี300ก็เดี๋ยวก็เช้าบางทีก็โดนกับระเบิดเสียงต้มแล้วก็เช็คเฮ้ยกองร้อยไหนวะ102ครับ103แล้วไปเอา101เราเป็นผู้ร้อยเราก็ห่วงลูกน้องก็ต้องวิ่งพนักงานยกตามไปหมอ เสนารักษ์กองร้อยไปเราไปที่เกิดเหตุที่นั่นไปช่วยเขา ช้อนล่างเขาเรียกฮอมารับอะไรเงี้ยเนี่ยมันก็ อยู่กับความตายอ่ะทั้งแต่ว่าออกไปก็โอกาสตายเยอะ นี่ถ้าเราเป็นผู้ร้อยเราไม่ออกเลยเราอยู่ในฐานเราบัญชาการอย่างเดียวเราก็รอดสบายแต่เราไม่ใช่เพราะว่าเรา ต้อง leadership ด้วยใช่ไหม ให้ลูกน้องเห็นทุกเช้าฉันก็ปรากฏกายให้แกเห็นนะขวัญกำลังใจก็ดีทุกคนก็ไม่กลัวตาย
ทราบว่าในช่วงที่ปฏิบัติการอยู่ที่เขาค้อมีเหตุการณ์วันที่5ธันวาใช่ไหมครับเป็น
เนี่ย 6 ธันวา
6ธันวาเหตุ
คือ6ธันวานี่ก็จำได้จนวันตายอะนะเพราะเป็นวันที่ผมจะต้องตายแต่ไม่ตายคือ5ธันวาวันเฉลิมในหลวงอะรัชกาลที่9ทางปท.คือหน่วยเหนือ <coughs> พลเรือนตำรวจทหารที่หล่มสักบก.พันเราตั้งอยู่ที่นั่นห่าง50โลจากเขาค้อ มีสนามบินมีอะไรวิทยุแจ้งมาว่าให้ระวังนะ5ธันวา ฝ่ายตรงข้ามมันจะซุ่ม ในวันสำคัญของเรา นะ ซุ่มโจมตีหรือเลดฐานเรา ผมก็บอกทั้ง9ฐานให้มึงระวังห้ามออกไม่ต้องลาดตระเวนลงวันนี้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะเพราะใครจะออกลาดตระเวนต้องแจ้งมาที่ผมด้วย ไปกันยังไงอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็เป็นห่วงลูกน้อง เฮ้ยวันที่6ธันวา5ธันวาเราไม่ออกถ้าออกเราตายแล้วเพราะมันดักตั้งแต่4ธันวาแล้วไอ้แมว2คน ผมออก7โมงเช้าอากาศที่เขาค้อเมื่อปี19โอ้โหมันหนาว เดือนมิถุนายนธันวานี่หนาว 1-2 องศา แล้วตีนฐานก็มีเป็นฐานน้ำใส ตีนฐานเนี่ยมีน้ำ ไหล ผมก็จัดชุดลาดตระเวน ออกมาได้800เมตร <coughs> ก็เจอสายไฟพลทหารบุญช่วยที่ทำได้ผู้กองครับเนี่ยสายไฟครับสายไฟหาอะไรในป่า <laughs> สายไฟฟ้าอยู่ในป่าอาทางเดิน เราก็เฮ้ยทุกคนเข้าที่กำบัง <coughs> โผล่เข้าที่กำบังผมอยู่กลางขบวนไง ก็โผล่เข้าสาบเสือมันมี จอมปลวกมันมีสาบเสือ ปรากฏว่า ตอนหลังไปแหวกดูมัน120มิลลิเมตรของรัสเซียนะวางโดมถ้ากดปั๊บก็360องศาแต่ถ้าวางราบเนี่ย180องศา นี่วางอย่างนี้เลยแบบจรวดนะ มันกดปั๊บก็360องศาก็หน้าผมแค่1ศอกมันผมจะเละเป็นรายแรก ผมก็จะได้ยศพันเอก จากร้อยโทก็ได้พันเอกธงชาติคุม แต่พญามัจจุราชคุ้มครองผม ไม่เอาชีวิตผมและคณะ อาจจะด้วยบารมีของเสด็จในหลวงรัชกาลที่9ท่านคุ้มครองด้วยนะ ผมก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ผู้หมู่คน11คนมึงนำทหารไป2คนนะ3คนนะมึงไล่ตามสายไฟไปหุบเนี่ย เพราะหุบมันลงไปเยอะใช่ไหมแต่เราอยู่บน เนินเขา ไล่ตามสายไฟไประวังตัวให้ดีนะเอายกไปเครื่องหนึ่งมีอะไรแจ้งมาจะลงไปช่วยกันได้นะ มันลงไปสัก20กว่านาที มันก็รายงานมาผู้กองครับเจอแล้วเจออะไรวะ เจอหลุม มันขุดหลุมนั่งไว้2 คนครับ แล้วก็มี พลั่วเล็กๆพลั่วเล็กกว่าเรานะ2 พลั่วแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็มีสายไฟและถ่านไฟฉายตาแพะ2 ก้อนยังจำได้เลยถ่านไฟฉายตาแพะ ก้อนใหญ่2 ก้อนถ้าแปะปั๊บก็ปุ่มใช่ไหม มันไม่ทันจะ แปะ แล้วเจอตัวไหมแมว เห็นหลังไวๆครับเอาแล้วทำไมไม่ยิงผมตกใจครับ คือ หมอกมันหนาในหุบนะพอหมอกจางก็ห่างกันเนี่ยได้ใครเดียวเจอหน้ากันอย่างเงี้ย ทำไมไม่ยิงตกใจแล้วมันทำไมเขาไม่ยิงมึงอ่ะ มันก็เพ่นหนีต่างคนต่างหันหลังหนีก็เนี่ยธรรมดามันต้องติดดาบปลายปืน <laughs> แทงกันแล้วสู้กันแล้วใช่ไหมมันเจอหน้ากันเนี่ย ปรากฏว่าต่างคนต่างเพ่นหนี ก็ด้วยบารมีของเสด็จพ่อร.5ก็ได้ว่า ของผม13 คนแมว2 คน15 คนไม่ต้องตายไม่ต้องเจ็บ แปลกไหม ธรรมดามันต้องยิงกันนะ เจอหน้ากันสองแค่นี้คุณกับผมแค่นี้ ผมยิงก่อนผมได้ศพ แต่คุณยิงก่อนคุณก็ได้ แต่ต่างคนต่างหันหลังวิ่งหนีแล้วไม่คิดยิงกันด้วยตกลง13 ชีวิตบวก2 ชีวิต15 ชีวิตรอดตายในวันนั้น ผมก็ให้มันขนของขึ้นมาหมดแล้วผมก็ ชมเชยเขาว่า เอ็งเก่งนะไอ้3 คนเอ็งกล้าตายนะเก่งมากได้พวกได้อะไรมา ไม่สูญเสียชีวิตไม่บาดเจ็บเลยนะแทนที่เราจะด่าเขาว่ามึง เสือกพลาดโอกาสไม่ชมเชย เราต้องจิตวิทยาในการนำในสนามรบ อย่าไปตำหนิเขาเลยต้องชมเชยผมก็ชมว่าเฮ้ยเอ็งเก่งมากนะไอ้3 คนเนี่ย เฮ้ย ทำให้พวกเรารอดตายหมดเลยนะ ถ้ามันกดปึ้มเราก็ตายแล้วใช่ไหม เนี่ยเอ็งทำให้ไล่มันไปได้ แล้วแปลกนะ6 ธันวา 19เนี่ย ไม่มีใครตายทั้ง13 บวก 2 15 คนรอดตายหมด เราก็กลับเข้าฐานโดยปลอดภัย